แล้วแน่นอนว่าอาจจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่แต่นั่นคือปัญหาที่ทำให้ณวันนี้พี่เปิ้ลมีการปวดเส้นข้างขวา
เออ ข้างขวาจะปวดมาก
อยู่ตลอดเลยเหรอฮะ
อืมส่วนใหญ่
ยังไงดี ส่วนใหญ่
ก็จะมาหายไปพักนึงแล้วก็กลับมาปวดอีกแล้วเพราะว่าเวลาเราถนัดขวาด้วยไงเวลาขับรถอะไรขับเกียร์ออโต้เราก็ต้องใช้ขาขวามากกว่า
อืม
อืม
ครับ
อืมนะมีอะไรเราก็ไปทางขวามากกว่าซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเราถนัดขวาเราก็จะใช้เอ่อมือขวาหรือ
<laughs> ขวามาก
มือขวามือขาขวา
ว่าขาขวา
เออ
มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทั่วไปอยู่แล้วเนาะคุณหมออ้นคะทีนี้ในเรื่องของศาสตร์ของคุณหมออ้นเนี่ย
มากกว่า ใช่ค่ะ แต่เนี้ยแม่บอกเดี๋ยวนิดนึงนะ
มัน ทำไมคะ
เนี่ยนิ้วก้อยมันงอไม่ได้นะ
อืม
ขาเพราะว่าแม่บอกว่าเหมือนเส้นมันตายไปเส้นหนึ่งหรือไงอะหนูก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยงอก็งอได้แค่นี้เห็นปะ
อืม
หรอ
อันเนี้ยเขางอไม่ได้เห็นปะนี่เห็นปะเออ
อ๋อ
ฉันไม่ใช่พิการนะฉันเดินได้
เออเออ
งอได้คนเราก็งอได้หมดไง
<laughs> ก็แค่งอเออแล้วงอ
ทุกคนปกติจะ
งอได้
ได้หม
งอ
อ๋อ
อ่า
ได้
ดเนี่ย
เขางอไม่ได้
อ๋องอ
ข้างนี้ก็งอได้
อ่า
เพราะผมก็พยายามจะพยายามจะ
เห็นปะ แต่ข้างนี้งอไม่ได
กระดิกนิ้วก้อยให้ขยับก็เอ๊ะทำไม
้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า
ทำไม่ได้อ๋องอ
อย่างนี้มันเกิดเพราะอะไรคะคุณหมออ้นต้องให้คุณหมออ้นวิเคราะห์นิดนึง
ก็ชอบปวด
ก็เชื้อเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ
อืม
สมัยก่อน
โปลิโอ
แล้วก็หยอดยาไม่ครบที่เมื่อกี้เล่าไป
ครับ
มันก็เกิดจากอุจจาระของติดต่อทางอุจจาระ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็อุจจาระของคนเนี่ยแล้วก็ไปกระจายเข้าไป ได้กินเข้าไปหรือสัมผัสตอนเด็กๆนะฮะ
อื
อืมคือสาเหตุ
ม
มันก็เลย
มันมีได้หลายปัจจัย
มีมี
เออ
ใช่ไหมฮะ
ปัจจัยเดียวนี่แหละโปลิโอ
อ่ะอันนี้นี่ตั้งหลายปัจจัยนะคุณหมอปัจจัยเดียวเหรอ
ปัจจัยเดียว
หนึ่งก็คือหยอดยาไม่ครบ
แต่คือ
แต่ยังพอ
<laughs> ที่คุณหมอพูดมาตั้งหลายข้อเลย
คือหยอด คือหยอดยานี่คือเป็นการป้องกันโรคโปลิโอ
ป้องกันโรคโปลิโ
อ๋อโอเคครับ
แต่หยอด
ค่ะ
อ
ไม่ครบเชื้อมันเลยเข้ามาได้
อืมพอ
อ๋อ
มา
มันมีเชื้อปุ๊บเชื้อมันก็ขึ้นมาเลย
ก็ลามไป
อืม
เดี๋ยวนี้หยอดหยอดทุกคนเด็กทุกคนต้องหยอดหมด
อืมต้องหยอดเอ้ยตอนเด็กๆต้องหยอดสิ
เราเคยหยอดกันไหมน่าจะเคยใช่ไหม
หยอดทุกคน
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
จำไม่
ว่า
เหมือนกัน
ได้ว่าเด็กมาก
แม่
ไม่
ไง
ไม่เคยเล่าให้ฟังเลย
แน่ใจ
อ๋อจำไม่ได้จำไม่ได้
ค่ะก็เลยไม่ทราบว่าหยอดหรือเปล่า
จำไม่ได้
ประมาณประมาณ
ไม่ว่า
อ่ะ
ก็
ก็
จริง
อ่าเดี๋ยว
แน่นอนคุณหมอแล้วในส่วนของการรักษาล่ะผมถ้าผมเป็นพี่เปิ้ลหมออาจจะคิดว่าอุ๊ยเป็นตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆแล้วรักษาคงไม่หายหรอก
นี่เขา เขาหายแล้วเพียงแต่
หายแล้วแค่มีอาการ
หายแล้ว
หมายถึงอาการปวดนะฮะ
สะดุด ปวดอืมปวดเส้นอยู่ประจำ
มันก็ยังมีมีอยู่บ้างตามหลักคนที่เป็นโรคนี้
อืม ครับ
อืม
บางคนสมัยนี้ยังมีนะโรคโปลิโอ
อืม
มี
ครับ
ยังมีอยู่ บางเป็นส่วนมากเป็นกรรมพันธุ์
ๆค่ะ
อีกมาสาเหตุหนึ่งเป็นกันสองคนหรือเป็นคนเดียวนี่แหละ
อืม ครับ
อืม
ให้ลูกศิษย์ผมไปรักษาเราก็บอก ก็ไปทำบุญบอกรักษาได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
พอไปไม่ได้คิดเงิน
อืม
อืมอืม
โรคโปลิโอจะไม่คิดเงิน
ครับผม
ก็ให้ลูกศิษย์ไปรักษานะครับ
อืม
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 เดี๋ยวเรามา
ทำการ
เริ่มต้นเลยใช่
เริ่ม
เริ่มต้น
ไหมฮะ
เริ่มเริ่ม
การรักษาว่าถ้าเกิดเป็นอาการเหมือนพี่เปิ้ลเนี่ย
จะ
ครับครับ
จะต้องรักษายังไง
ทำยังไง
อืม
อ่าเดี๋ยวให้พี่เปิ้ล
ครับ
แล้ว
หนูต้องทำยังไง
เป็นเคสหนูต้องทำยังไง
อ่า
นอนนอนก่อนนะนอน
หนูนอนนะคะ
นอนครับ
หนูนอนนะคะขออนุญาตนะคะ
อ่ะ แล้วปกติคุณหมอว่าแล้วถ้าเป็นตั้งแต่เด็กๆคือเด็กๆก็มารักษาได้เลยป่ะครับ
นี่คือ คุณคุณแม่คุณแม่
นี่โตแล้ว คุณแม่ขยัน
มา
คุณแม่คุณ
คุณแม่
ขยัน
เปิ้ลเขาขยันพาไปประจำไง
ขยันนะ พาไปประจำ
อืม
ก็เลยหาย
เห็นบอกว่าคนที่เป็น
แต่มันก็ยังไม่หายขาดอะถูกไหมคะ
เหมือนกันอืม
โอ้ไม่หายขาดจะเป็นนางเอกหนังได้ยังไง
อาจจะ
แต่ถูก
แหมหมายถึงว่าก็
แต่
ต้อง
ยังเขาก็ยังมีอาการปวดร้าวมาจนถึง
ว่าพวก พวกระบบเส้นพวกอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
ทุกวันนี้อะไร
แต่คนไม่ทราบ
มันยังเจ็บ
อืม
คนไม่ทราบนะเพิ่งมาเปิดเผยในรายการว่านิ้วก้อยเนี่ยเดี๋ยวดูนิ้วก้อยแป๊บหนึ่ง
แล้วคุณหมอจะตรงไหนอ่ะ อ่ะดูนิ้วก้อยแป๊บหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ว่า
อุ้ย
อ่ะได้
ใช่นิ้วก้อยงอไม่ได้ค่ะ
ว่ามันว่ามันงอนะ
แต่มันรู้สึกใช่ไหมครับคนจับหรืออะไรมันรู้สึกปกติ
ก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกค่ะแค่มันงอไม่ได้
รู้สึก
อืม
แต่มันไม่สามารถงอได้
ไม่ไม่ตายด้านไม่ตายด้าน
อืม
โอเค
อย่างอื่นอาจจะด้าน
<laughs>
เจ็บไหมไม่เจ็บนะ
อันนี้รู้สึกค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บแต่ก็รู้สึกว่าเออ
อ่า
นั่นเลยนะ
อันนี้นะเป็นเรื่องราวที่อ่าต้องขอบคุณพี่เปิ้ลด้วยนะนำมาเป็นวิท่ยาทานวัน
ใช
ไม่เจ็บนะ
นี้ เริ่มแล้วผมมาเริ่ม
ไม่
เอาอย่างนี้ค่ะคุณ
แล้วล่ะ
ไม่
ผู้ชมหลายคนชอบบอกว่าตุ๊กตานะคุณหมออ้นชอบว่าตุ๊กตานะ
ตรวจดู
acting เยอะเป็นนักแสดง
เออ
acting เยอะเวลาโดนมือคุณหมออ้นอ่ะอุ้ยร้องซะแบบว่ามือคุณหมออ้นเจ็บมาก
ใช่ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันว่าพี่เปิ้ลของเราจะเป็นอย่างไรในวันนี้
เออเออ
นี่เจ็บนะ
อืม
ไม่คือ
พี่เปิ้ลเคลิ้ม
ไม่เจ็บเลย
เจ็บอันเนี้ยเจ็บ
เคลิ้มหน้าหน้าแบบนี้คือเคลิ้ม
อันเนี้ยเจ็บค่ะตรง
ไม่
เจ็บ
เนี้ยเจ็บ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ตรงเนี้ยเจ็บ
ตรวจดูว่าเส้น
เออ ตรงไหน
ครับว่าเส้นมันเสียไปมากแค่ไหนหรือว่าเป็นที่กระดูก น่าจะเป็นตรงใต้ฝ่าเท้าเดี๋ยวดูใต้ฝ่าเท้าแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
อย่างโอ้โหเจ็บไหมล่ะนั่นไงนางจิกหนูแล้วค่ะหมออ้น
อืม น่าจะเจ็บนะ แล้วไม่เจ็บต้องไปจิกคนอื่นด้วย
เขาเจ็บจริงแต่ว่าอย่างตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตาเป็นคนที่มีอะไรเนี่ยร้องเลยพูดเลยเหมือนถ้าไม่ชอบใครก็พูดเลยหรือว่าเวลาเจ็บก็ร้องเลยแต่พี่เปิ้ลเนี่ยเขาจะเป็นคนเก็บกด
เออ อืมอืม เก็บก่อนใช่ไหม
เขาจะเป็นคนเก็บเก็บทุกอย่างเก็บเก็บไม่ร้องอึ๊บอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจิกไว้ก่อนนะ พี่เปิ้ลร้องได้นะฮะส่งเสียงได้
เห็นไหมล่ะหน้าแดงหูแดงแล้ว แต่คือการแสดงออกของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันตุ๊กตาเป็นคนเปิดเผยแต่ก็จะแบบพูดเลยร้องเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ
อืมอืม อืมอืม อืมเสียงแก๊กด้วยนะเมื่อกี้แก๊กด้วย
ตรง ตรงนี้เจ็บนะ เจ็บ ดูมันเป็นที่ก็แก้นิ้วก้อยให้ไงแก้นิ้วก้อยอยู่
อ่าอ่า อ่า
นะ
เห็นไหมล่ะ
อ่าคุณหมอเบา
คือเส้นตรงนี้
นางเจ็บนะคุณผู้
คือมันมี
ๆพี่เปิ้ลเขา
เส้นเส้นตรงนี้เนี่ยมันปกติ
ชม เหงื่อออกมือแล้วคุณหมอ
นะ ใช่แต่นี้ดูว่ากระดูกเนี่ยมันผิดรูปคงจะเป็นที่กระดูกแต่
อ่า
อ๋อ
อ่า
เส้น
ไม่ได้เส้นกระดูก
ไม่ได้เป็นที่เส้นเป็นที่กระดูกไง
เรา
อืมอืม
อ๋อ
ก็นึกว่าเป็นเส้นมาตลอดเนี่ย
อ่าเป็นที่กระดูกเพราะว่า กดตรงนี้แล้วรู้สึกเนี่ยคือ
อืม
นั่นไงนั่นไง
แสดงว่า รู้สึกแสดงว่าดีก็เส้นมันปกติเนี่ยเส้นนิ้วก้อยนะครับแล้วก็นี่ก็เส้นนิ้วก้อยนี่กดด้านหลังเนี่ยเส้นนิ้วก้อยมีด้านหน้าด้านหลัง
อืม ครับ อืมอืม อืมครับ
อันนี้เป็นที่กระดูกตรงนี้มันผิดรูป เนี่ย
อืม
นิ้วคุณหมอเนี่ย
แต่แต่นี้จะเจ็บนิดนึงนะ
ร้องไห้ทำไมลูก
เปล่า
อ๋อ
คิดคิดถึงตอนคุณแม่อุ้มไปหาหมอแล้วพี่เปิ้ลซึ้ง
โอ้ตาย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 แต่สัมผัสมือของคุณหมออ้นเนี่ยเหมือนสัมผัสมือแม่เลยเหรอคะ
เหมือนกินรสมือแม่
อืม อ่านะครับตอนนี้ก็นิดนึงเนาะพี่เปิ้ล
นะคุณคุณแม่คุณแม่ดูอยู่ป่ะเนี่ยแหมคุณ
คุณหมอแล้วแล้วการอันนี้คือการทำอะไรแก๊กเนี่ยคือ
โอ๊ย
ก็
การ
จัดกระดูกให้มันเข้าที่หน่อยอ่าเพราะว่ามันเก่งไง
จัดกระดูกให้มันเข้าที่
เจ็บจริงอะไรจริง
คือต้องเจ็บจริงเพราะว่านิ้วอื่นพี่เปิ้ลงอเกร็งไปหมดแล้วนะฮะ
นะ อ่า แต่มันถ้าจัดแล้วมันจะผ่อนคลายขึ้น
อ่าอ่า อ่า อ่า นิ้วอื่นไม่น่าจะเจ็บไม่น่าจะเจ็บนิ้วอื่นไม่น่าจะ
เออ
เอ้ยเอ้ยรู้สึกไม่เจ็บค่ะ
เจ็บ อืมแต่
เจ็บนิ้วเดียวคือนิ้วที่มีปัญหา
อย่างที่เราย้ำคุณผู้ชมทุกครั้งนะครับว่า
โอ
คุณหมอ้อ้นมันต้องมีเจ็บบ้างมันคือการรักษา
ย คือถ้า ถ้าเจ็บถึงจะหาย
เนี่ยก็
แต่บางทีก็เจ็บไปไหมนะ
อืม อืม
นี่กระดูกกระดูกตรงท่อนนี้ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีแล้ว
อืม
อืมมันมันผิดรูปไงทำให้ส่งผลถึง
อืม
อืม
กระดูก
จี๊ด
แต่
ท่อนท่อนท่อนที่ต่อกัน
จี๊ด
แต่เราสามารถตอกเส้นได้นวดได้
เพราะมันต่อกัน ใช่ครับนี่แก้ให้แล้วครับ
นิ้ว
แก้ให้
คือแก้
หมออ้นนะยิ่งกว่าเอาไม้มาทิ่มอีกอะ
แล้วถ้า
แก้ไม่เป็นอันตรายนะเพราะว่า
ถ้าแก้ไปบ่อยๆมันจะมันจะดีขึ้นยังไงบ้างอะครับคุณหมอ
มันดีขึ้นนะครับมันจะดีขึ้นตอนนี้จะหาย อาการเกร็งจะลดลง
อาการเกร็งลดลง
ถ้าเกิดแก้ไปเรื่อยๆมันจะมีมาขยับได้เลยไหมคุณหมอ
อยากให้เกร็งอีกไหมคะหมออ้นจับขาจับปุ๊บเกร็งเลย
ก็อาจจะ อาจจะมีสิทธิ์อาจจะมีสิทธิ์ลุ้น
อ๋อ
นะครับนี่ครั้งแรกเดี๋ยวดูผล
ครั้งแรก
งั้นแสดงว่าก็ต้อง
อืม
มาบ่อย
ต้องทำเรื่อยๆ
ทำ
ใช่แต่
บ่อยๆใช่
บ่อยๆ
ต้อง
ไหมคะ
ต้องอาศัยหมอที่มีความชำนาญเพราะตรงนี้มันจะอันตรายวันนี้
ๆแสดงว่าพี่ว่าต้องให้คุณหมอมาแก๊กแก๊กแก๊กทุก
อ๋อ
เนี่ยอย่างเนี้ยใคร
ทุกครั้งที่เจอ
พร้อมใช่
จะได้ขยับได้
เจอหมอยื่นเท้ามาเลย
นะ
อืม
อาจจะดีขึ้น
หมอ
<laughs> ทำไมครับ
อ่ะ
เปล่าค่ะ
อันนี้ว่าร้องไห้
อืม
ครับ
อืมใครจะ
ไม่ได้ร้อง
แล้วก็
ร้อง
อันนี้อันนี้เมื่อกี้ตรวจตรวจเฉยๆยัง
อืม
ตรวจ
อ่า
ไม่คลายยังไม่ทำอะไร
ตรวจใช่
อ๋อ
เลยวันนี้
รักษานิ้ว
แค่ตัวเหรอคะ
แค่ตรวจเมื่อกี้แค่ตรวจ
โอ้โหแค่ตัวนะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวรักษานะ
วันนี้พี่อัพทีมก็ใจดีเห็นพี่เปิ้ลมาเขาจัดให้สองเบรกเลยจะได้รักษาเต็ม
อืม
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
เต็ม
เดี๋ยวตรวจตรงนี้บ้างนะ
ร่วมด้วยช่วยกัน ตึงไหมคะ ตึงไหมคุณหมอ
คลายแล้วคราวก่อนทำไปแล้วนะครับคราวก่อนตึงกว่านี้
อ๋อ
ตึงมาก
นะ คราวก่อนตึงมาก เนี่ยเดี๋ยวใช้มือหรือใช้ค้อนอะไรอันนี้ใช้มือไหม
หนูว่าพี่เปิ้ลอยากให้หมอใช้ค้อนค่ะ
อ่า อืม
ยังไงก็ได้ค่ะ
เลตา
พี่เปิ้ลเชื่อหนู ใช้ค้อนค่ะพี่ ใช้มือน่ากลัวมาก เนี่ยเห็นไหมถ้าใช้ค้อนจะไม่เจ็บ
ใช้ค้อนไม่เจ็บนะเมื่อกี้ใช้มือนะครับ
ดูหน้าเขาก่อนไหมที่จะบอกว่าเขาไม่เจ็บ
เจ็บไหมพี่เปิ้ล
อืม
มันยังโอเคกว่าถูกไหมล่ะ
ไม่ไม่แต่พี่เปิ้ลเขาจะเป็นประเภทเนื้อบางเจ็บง่ายอยู่แล้วอะปกติอะครับ สังเกตเวลาเราเล่นแรงๆกับพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลก็จะเจ็บ ไม่เหมือนตุ๊กตาเล่นเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บสักทีนะฮะ
เหรอ
อ่ะ
อย่ามาปลอมใส่นะ
แล้วอย่างนี้ทำทำกี่ครั้งมันถึงจะดีขึ้น
อ๋อเส้นครั้งเดียวก็ดีขึ้นแล้ว
ต้องรักษา
ครั้งเดียว
พอตรวจดูแล้วนี่ดีขึ้นเลย
แล้วจะหายขาดไปเลยไหมคะอาการเส้นที่มันปวดที่ขาข้างขวาของพี่เปิ้ลอะ
อืม
ก็น่าจะหายได้
แล้วจะมีโอกาสกลับมาเป็นอีกไหมล่ะคะอาจารย์
แล้ว
ก็ขับรถเยอะไง
อ๋ออยู่ที่ขับรถ
ถ้าเราไม่ใช้เกียร์ออโต้
ให้ใช้ขาซ้ายขับแทนนี่
อย่าไปใช้เกียร์
ตายไง <laughs> ต้องต้องย้ายต้อง
ต้องแล้ว
บางบางคนขับได้ขาซ้ายนะ
ย้ายคันเร่ง
ต้องต้องต่อเนื่องนานยังไง
บางคนเกียร์ออโต้ขับขาซ้ายได้นะบางคนเก่งมากผมขับไม่ได้นะผม
อืม
อืมมันไม่สามารถเหมือนกันมันต้องใช้ขวาอย่างเดียว
เออผมก็ทำไม่ได้เคยลองแล้ว
อืม
จะชนเอา
แล้วมีความรู้สึกเส้นเส้นเนี่ยมันไม่ใช่ขาไง
อืม
อืม
พอเส้นนี้มันจะลามไปเอวไปหลังไปแบบบ่าไปหมดเลยอะทั้งซีกอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ย
ข้างนี้ปกตินะ
ค่ะ
จะรู้สึกเจ็บมากกว่า
หึ
ฮะ
มันจะรู้สึกไงใช่ไหม
รู้สึกค่ะ
รู้สึกเยอะกว่าอย่างเงี้ยเหรอครับ
เยอะกว่าถ้าถ้ารู้สึกเท่ากันแสดงว่าปกติ
อืม อืม
ความรู้สึกของคนไข้ที่โดนตอกไปเนี่ยเทียบสองข้างเนี่ย เนี่ยอันไหนเจ็บกว่า อืม
ข้างที่มีปัญหา
อืม
ก็มันปวดอยู่มันก็ต้องเจ็บกว่าคุณหมอ
นะ
อ่า
เออ
อันนี้ก็
อ่าเดี๋ยวดูขอกดท้องนิดนึงนิดนึงท้องนิดนึงนะครับ
ค่ะ
โอเค
กดท้องเพื่ออะไร
ตอนนี้ทุกคนก็ลุ้นนะ
ปรับปรับธาตุ
ปรับธาตุ
เรากดเองได้ไหม
กดเองได้นะครับแต่ว่าต้อง
ต้องไม่แรงไป
ต้องไม่แรงไปเพราะว่าต้องอาศัยความชำนาญถ้ากดแรงไป
อ๋อ
อืม
มันเดี๋ยวลำไส้
คุณหมอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ให้พี่เปิ้ลทำใจแป๊บนึงก่อนคุณหมอจะกดท้องนะเดี๋ยวเราเบรกก่อน
ลำไส้อักเสบ เคยโดนอ๋อเบรกแล้วนะครับ
เบรกก่อน
เบรกแป๊บเดียวเบรกแป๊บเดียว
แล้วเดี๋ยวกลับกลับ
อ๋อ
เดี๋ยว
มาค่อยมากดท้อง
กลับมาค่อยมารักษากันต่อคุณหมอกำลังมันมือค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
ค่ะ คนนอน
สักครู่เดียวค่ะ
บ้านทิวทะเล คอนโดมิเนียมติดริมทะเล บนชายหาดชะอำหัวหิน เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากเกินกว่าที่คุณคาดคิด ที่รังสรรค์ชีวิตชายทะเลเต็มรูปแบบริมชายหาด โอบล้อมด้วยความเขียวขจีโดยรอบ ด้วยแนวคิด Natural Contemporary บ้านทิวทะเล เพราะเรารู้ว่าเราไม่ใช่เพียงที่พักอาศัย แต่เราจะเติมเต็มวิถีชีวิตแห่งความฝันที่เป็นจริงของคุณ สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด แปด เก้า ศูนย์ แปด แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด
แล้ววันนี้นะครับเรามีภารกิจนะฮะที่จะไปแปลงโฉมนะครับสำหรับผู้โชคดีด้วย เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปกันเลย ถ้ามีพรหนึ่งข้ออยากจะขออะไรครับ
อยากให้ดวงตาเฉี่ยวคมอะค่ะ ขอเป็นขนตาที่ยาวกว่านี้แล้วกันค่ะ
อยากสวยคมให้ผู้ชายมองเหลียวหลังอะค่ะ
อ๋อหนูอยากมีริมฝีปากสวยอมชมพูค่ะ
ชีวิตสวยดั่งต้องมนต์สะกด
ลดอัตตาเพิ่มปัญญา สู่หนทางการดับทุกข์ จากนักธุรกิจคิดบวกบุญเกียรติโชควัฒนา พร้อมด้วยพระพุทธวจนะจากท่านววชิรเมธี ในบวกคิดชีวิตบวก หนังสือที่จะทำให้เราปรับจิตให้คิดบวก พลังความคิดพลิกชีวิตให้มีสุข ลดความยึดมั่นเพิ่มปัญญา ยกระดับจิตให้สูงขึ้น เพื่อความสำเร็จในชีวิต หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านในอีลาร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สนับสนุนโดย ชุดชั้นใน บี เอส ซี ลองเจอเร
กลัว
อ่านะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่คุณหมออ้นกดช่วงท้องพี่เปิ้ลไปละแต่ว่าคุณหมอบอกว่ากดนานไม่ได้เพราะว่ามันมันไม่ดีต่อร่างกายเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะมีประจำประจำเดือนมาผิดปกติ
อ่าเออเออเออ ค่ะ
ฮะ
ค่ะไม่หมายถึงว่า
ถ้ากด
หมายถึงถ้ากด
กดแบบ
กดมาก
อ๋อถ้ากด
นาน
กันกดนะ
อ๋อถ้ากดเออถ้า
ถ้ากดนานไม่ต้อง
ค่ะ
กดน
ตกใจกดแบบเมื่อกี้ไม่
ทีนี้จะรักษาตรงไหนเอง
ะ
เป็นไร
คะคุณหมอคะ
เดี๋ยวตอก ตอกต่อนะครับตอกเส้นต่อคลาย
<laughs> ก็จะมาด้านข้าง
กล้ามเนื้อสะโพก
ใช
ครับ
่
เดี๋ยวข้างนี้ไม่เป็นนะครับอย่าเป็นข้างนี้แต่นี่ข้างนี้ผ่อนคลาย
ยังไงนะคุณหมอข้างไหนเป็นไม่เป็นนะ
ข้างข้างนี้เป็น ข้างนี้เป็นใช่ไหม
<laughs>
ข้างนี้เป็น
เออ
หมอจำผิด
งงคือตอนนี้กำลังตอบข้างที่เป็นอยู่
ค่ะ
เออ เราก็ว่าเราจำถูกนะ
อืมหมอจำผิดนะเนี่ย เจอกางเกงลายๆเลยงง
เออ
นิดนึงมันตามเทรนด์
พี่เปิ้ลใส่กางเกงมาให้หมองงเล่น
มันตามเทรนด์
ตามเทรนนะ
ๆนะตามเทรนด์ แต่นานๆทีจะเห็นนะครับพี่เปิ้ลของเราใส่เลกกิ้ง
อืม
ใช่ไหมครับเลกกิ้งใช่ไหม
ใช่
นะครับตอนนี้ก็ อ่า
ตรงนี้จะเจ็บนิดหนึ่งนะ
อ่า
โอ้ย
ไม่ให้มีเสียง
อ๋อหนูหนูทำเสียงให้ก็ได้พี่เปิ้ลเขาเก็บกดเขาชอบ
อ่าคุณชมัยร้องแทนเสียงภาคเร็วเอ้ยให้คุณตุ๊กตา
นี่นี่ฮะเดี๋ยวขาตรงตรง
จะร้องอะไรเราตอน
ตรงนี้เจ็บตรงนี้เจ็บนิดหนึ่งนะ
ตรงนี้เจ็บนิดนึง
เนี่ยเจ็บเจ็บ
<laughs>
อ้าวแต่นี้มันเป็นกระดูกนิ้วเส้นนิ้วก้อย
เนี่ยค่ะที่นิ้วพี่เปิ้ลชี้อยู่คือถ้าคุณผู้ชมมีอาการแบบนี้นะ
อืม
ใช้มือนะ
พี่เปิ้ลทำหน้าเหมือนจะคลอดลูกเลยอะค่ะ
อืม อืม
คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าตุ๊กตาไม่ได้ acting
พี่เปิ้ลของเราจะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
ตุ๊กตาไม่ได้ acting ไม่ได้ทำไปเองมันเจ็บจร
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยิแก้ท่าคว่ำนะเพราะกระดูกตรงนี้มันผิดรูปหน่อยนึงนะถ้าโพสมาใกล้ๆเนี่ยมันตรงคนอื่นจะตรงตลอดนะแต่
งๆ
ไหนอ่ากล้องของเราน่าจะเห็นอยู่ตอนนี้
นี่ตรงปุ๊บมันจะมัน มันจะ มันมันจะโค้งลงมาไง
อ่านี่ใช่ไหมครับ
เมื่อกี้กดก็เลยเจ็บไง
บริเวณตรงนี้ใช่ไหมคุณหมอที่ผมจิ้มนี้
ใช่ ถ้าคนอื่นจะตรงเนี่ยนี่มันคดลงมาเห็นไหมมันตรงนี้มันไม่ต่อกันตรงนี้ไง
อืม เหรอ ไม่เคยสังเกตของตัวเอง
นี่ไง แกหมอรักษาคนไข้
<laughs> เป็นยังไงขอดูนะ
ใครจะไปสังเกตของตัวเองล่ะคะ
รักษาคนไข้ทุกวันไง
ไม่อยากรู้บ้างไง
ก็เลยเจ็บนะเนี่ยเมื่อกี้โทษทีนี่มันก็เลยเจ็บไงเพราะตรงนี้มันไม่ต่อกัน
อ่า
เออ
ตรง
อ๋อ
จริงอะพี่เปิ้ล
นี้หายไปนี่ไง
แล้วเดี๋ยวคุณหมอจะทำยังไงต่อครับเนี่ย
เดี๋ยว
คุณหมอมันมีสิทธิ์จะกลับเข้าไปไหมคะ
ไม่เลยอ่ะ
ให้มันตรงอ่ะ ถ้ามันคุณหมอบอกเป็นที่กระดูกมันก็ต้องจัดกระดูกได้สิ
นี่ไงคนเราจะมี
มันจะได้นิดๆหรือเปล่าถ้ากระดูก
อ๋อเหมือนกันหมดแหละ
อืม
เพียงแต่ว่า
ไม่เหมือนของหนูก็ตรงน่ะ
มีหมดเลย ไม่กระดูกมันถึงแค่นี้เองเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่า
อืม
เนื้อตรงนี้มันน้อยไปหน่อย
อ
เนี่ยเนื้อื
ม
เหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่เนื้อตรงนี้มันน้อยหรือว่าคนอื่นจะยาวกว่านี้นิดนึง
อ่าอ่า
อ่าแต่ว่าเป็นกันหมด
ครับ
แต่ตรง
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุด้วย
ใช่ก็ทำให้ส้นใส่ส้นสูงด้วย
อ่ะคุณหมอบิดบิดใหญ่เลยทีนี้
เอารักษาจริงไงครับ
<laughs> อ๋อ
เนี่ยฮะ
รักษาจริงๆเพราะพี่เปิ้ลเป็น
อืม
เคสที่มีอาการจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะ
เนี่ยฮะ เนี่ยแล้วใส่ส้นสูงด้วย
พี่เปิ้ลขาจะไม่เด้งใช่ไหมครับเหมือนเมื่อวานเมื่อวานน้อง
ขาไม่เด้งคืออะไร เหมือนหน้าเด้งไหม
น้องไม่น้องพริตตี้ที่เขามานวดเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
พอหมอจะเขาเด้งมาผมหลบแทบไม่ทันน่ะ
อ๋อ ถ้าเป็นขาตุ๊กก็เด้ง
<laughs> หลบแทบไม่ทันกำลังดูอยู่ไงอยากรู้ก็ไปดูใกล้
ข้างข้างนี้ปกตินะ
เออ
ๆอ่า
ถ้าคุณผู้ชมมีอาการโทรมาถามที่ห้อง ห้องส่งได้นะคะเบอร์ขึ้นอยู่นะคะ
อ่าโทรมาถามได้
คุณผู้ชม
ถามได้ทุกอาการนะฮะ
ถามได้ ใช
รวมถึง่ใครที่อยากจะไปจริงๆพวกนี้พูดกันตรงๆโทรมาถาม
เหงื่อแตกมืออ่ะ
โทรมาถามก็ก็ไม่ไม่ดีเท่าไปหาที่คลินิก
ใช่
หาที่คลินิกก็ที่อยู่ก็โทรมาขอทีมงานเราได้เบอร์โทรเบอร์โทรคุณหมอยินดีบอกรวมถึงเข้าไปใน Facebook คุณหมอก็ได้
แต่บอกเลยค่ะว่าคุณหมออ่ะจะรักษาให้ทุกโรคแค่สามร้อยห้าสิบ
นอนคว่ำฮะนอนคว่ำ
บาท ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบเก็บแพงอะไรกว่านี้
ครับ
อืม อ่ะ
โอเค พี่โอเค
หันหน้าไปทางกล้องนะครับหันหน้าไปทางกล้อง
โอ้โห ดูแลใส่ใจ
แม่คือพี่เปิ้ลไม่ส่งเสียงต้องหันหน้าไปทางกล้องอย่างเดียว
อืม
เดี๋ยวเผื่อนางหายใจไม่ออก
<laughs> อ่าอันนี้เป็นส่วนของการทำอะไรคุณหมอ
อันนี้ข้างที่เป็นนะ
ข้างที่เป็น
เจ็บนิดนึงนะ
อันนี้คุณหมอทำอะไรอยู่ฮะอันเนี้ย
แก้แก้เส้นตรง
แก้เส้นใช่ไหม
แล้วหลังจากนี้ต้องทำการรักษาติดต่อเรื่อยๆไหมคะ
ครับ เดี๋ยวดูแล้วก็ดีขึ้นแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี้ก่อนนิ้วนี้ว่ามันจะหายไหม
มาดูนิ้ว
เนี่ยนะถ้า
หายขาดไหม
สาเหตุอีกแล้ว
เปรียบสองอันเนี่ยตรงนี้จะตรงตรงนี้จะคดนิดนึงดูขา
ต้องพูดว่าฝั่งนี้จะยื่นออกมาเยอะกว่าฝั่งขวา
อ่าฝั่งนี้จะตรง ใช่ไหมครับเห็นไหมถ้าเทียบกันนะครับ
อ่าครับผม ครับ
เนี่ยตรงนี้มันจะยื่นมาเยอะกว่าตรงนี้ไม่ยื่น
อืมนิดนึง
ใช่ไหมครับนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวจัดกระดูกนิดนึงนะ
อืมเตรียมตัวแก๊กก๊อกเจ็บอีกแล้วสิ
เจ็บไหมครับเนี่ย
ยังนะ
อ่ะ
<laughs> เออ มันเป็นเส้นต่อกัน
โอ
ตรงเท้าเสร็จตรงมือก็จะหงิกหงิกนิดนึง
้ บ้า ไม่เงกอีบ้า
รู้ใส่ส้นหรือว่ามันโค้งอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
มันโค้งอยู่แล้วค่ะอันเนี้ย
มันแล้วแต่
เท้ามันจะมันจะเกิดนิดนึง
อืม ใช่
คือข้างเนี้ยต้อง
ทุกคนอยู่แล้วนะแต่
ต้องหาแผ่นรองเท้าอ่ะมาใส่เพื่อที่มันจะได้
อืม ใช่ครับมัน โค้งโค้งน้อยแต่นี่โค้งเยอะไง
มันในเนี้ย
อืม
ถ้าเทียบสองข้าง
ของหนูไม่โค้งของหนูด้านอะ
อ่านี่โค้ง
อืม
นี่นี่มันโค้งเยอะ
ด้านมันเป็นอาการลักษณะคุณตุ๊กไม่ไม่ไม่ใช่รูปร่าง
อ๋ออ๋อเหรอเหรอเหรอ
<laughs> อ่าโค้งกันแบบนี้
อืม นี่โค้งเยอะโค้งเยอะ
โค้งเยอะจนแบบ
เออคุณผู้ชมต้องลองไปลองสังเกตบ้างเนาะ
ต้องหาแผ่นรองเท้ามาเพื่อที่จะได้ให้มันเต็ม
นี่คุณพลล่ารบกวนช่วยจับ
ทำอะไรครับ
จับนิดนึงนะจับนิดนึงจับนิดนึง
จับนะฮะ อ่า แต่คุณหมอต้องทำอะไรที่
เออ เจ็บไหมคะพี่เปิ้ล
ไม่มาก
ไม่มาก
ไม่มากค่ะ
พอทนได้ใช่ไหมอ่ะ
พอทนได้ค่ะน้อง
แต่ที่มันอาจจะจักจี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่จีไม่จี
ไม่
ไม่
ค่ะ
จีใช่ไหม
จีละค่ะเจ็บค่ะ
ไม่จีค่ะ
นี่ตอกเบาๆนิดเดียวเนี่ย
อันนี้เบาๆ
อืม
ทนได้
ดี
แล้วถ้าแบบไหนจะทนไม่ได้อะคะ
ดีกว่ามือใช่ไหม
จิกเนี่ย
โอ้ยตรงบริเวณเนี้ยน่าจะเจ็บจำได้เคยเหมือนเคยโดนอยู่
นี่มันใส่ส้นสูง
บริเวณไหนนะที่โดนแล้วเจ็บอะ
ส้นส้นอ่ะส้นส้นเนี่ย
ซ่อนซ่อน
อ๋อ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 
ที่กำลังตอกอยู่ตอนนี้ครับ
พูดด้วยสิว่าบริเวณส้นเนี่ยผมเคยโดนผมจำได้ว่าพอโดนส้นปุ๊บผมเจ็บคุณชอบพูดจาให้คนอื่นเขาคิดเป็นสองแง่สามง่าม
อืม ยังไง
ส้นเท้านะครับเอ้
คุณดู
ตลอดเวล
วันนี้
อืม
แซวหมอกันเป็นแซวคุณโพลา
า
เออนั่นสิ
เออนะ
อื
แล้วเราจะรวมพลังกันแกล้งคุณหมอนะฮะ
ม เข้าข้างจริงๆเลย
ตรงนี้นิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนะ
อ่ะอืม อืม
ตอกตรงนี้เพื่ออะไรคะคุณหมอคะ
อืมคุณหมอเสียงมัน
จัดกระดูกไงจัด เสียงเบามาก
มันรันจวนใจมากอะเสียงเนี้ยมันน่าจะเจ็บอะ
ไม่เสียงเบานะ
รันจวนใจ
ไม่เจ็บใช่ไหม
เสียงเบานะ
ไหนดูหน้าพี่เปิ้ลสิ เป็นยังไงบ้าง
พี่เปิ้ลโอเค
โอเคเอาวางแล้วครับ
มากค่ะ
วางนะครับ
พี่เปิ้ลเอง
เห็นหน้าแล้ว
นี่คืออะไร
แล้วต้องคลายอีกไหม
หน้าลงหน้าสงสาร
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกตรงน่องนะเหลือน่องเหลือน่อง
ยังเหลือน่องใช่ไหมครับระยะเวลาของเราก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมอย่างที่เราบอกว่าการตอกเส้นนวดจริงๆไม่ว่าจะรักษาอาการอะไรโดยปกติเนี่ยจะประมาณ เอ่อหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรแบบนี้
อืม ทำไมเราต้องตอกย้ำตรง
อืม
ถ้า
นั้นเพราะอะไรคะ
ไม่กำลังสงสัยว่ามีเสียงอะไรเมื่อกี้ประกอบ
อืมตอนนี้เป็นการ test อยู่
เทสเสียง
test เสียง
ไม่ใช่อ่ะคุณหมอ
แต่ เดี๋ยว ไม่เด็ก
เจ็บใช่ไหมคะพี่เปิ้ล
บอกเดี๋ยวคน เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ตกใจกลัวไปหมดพอดี
ไม่ เราก็เอ๊ะทำไมไม่มีเสียงร้องเทสเสียง
อืม คือ test เสียงพี่เปิ้ล
ทานหมด
อันนี้หายแล้วนะครับ
อ่า
ไม่ได้นะเดี๋ยวเล่นหนังต่อไม่ได้ต้องเบาๆ
ค่ะ
ตอนนี้ก็
อ่าเหลือหลังนิดเดียวนิดเดียว
สังเกตเอามาถึงช่วงหลังนะครับคุณผู้ชมมาช่วงท้ายๆแล้ว
ใช้มือดีกว่านะใช้มือเบากว่านะ
ใช้มือเบากว่า
เบานะคะ
อืม
อะไรคะ
ยังไม่กดเลย
จิกอะไรคะพี่เปิ้ลจิกใหญ่เลย
ยัง
สิว่าเสร็จรายการเมื่อไหร่นะคุณหมอ อืม
โอ้ใจเย็นใจเย็น
อืม พี่เปิ้ลตอนเพิ่งเข้ามาใหม่ผมก็ตรงสวยๆดีเนาะตอนนี้ทำไมดู
เหรอ
<laughs> ปัดหน้าปัดตาไปหมดแล้ว
เข้ามาใหม่ๆผมตรงสวยๆเหรอ
ไม่เหมือนตอนนี้มันดูกระเซาะกระเซิงมาหมดแล้วไง
อันนี้ข้างนี้นะครับข้างนี้ที่มีอาการนิดเดียวนิดเดียว
อ่านิดนึง
เอานิดเดียวอันนี้เบา
ทำไมพี่เปิ้ลนอนตัวเอียงต้องให้เขานอนตัวตรงไหมคุณหมอ
ๆอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาเอียงไปทางโน้นแล้วนะตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
คุณอุบลวรรณของเราก็มีการช่วยจับให้กำลังใจพี่เปิ้ลนะฮะหรือคิดอีกทางนึงคือจับล็อก
เพื่อจะถ่ายทอดความเจ็บปวดมาจะเจ็บแทน
ได้ ได้
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวคลายนะครับเดี๋ยวคลายนิดหน่อย
พี่เปิ้ลเป็นอะไรเมื่อกี้ใครเข้าคะ
อืม
ใครเข้าพี่เปิ้ลคะ
เหมือนเข้าล่าง เข้าล่างเลย
เขาโกรธคุณน่ะคุณบอกว่าเผื่อจะถ่ายทอดความเจ็บปวดเขาเลยบอกว่าไม่ช่วยเลย
คุณผู้ชม ตุ๊กตาไม่ได้ acting
อ่าเนี่ยนะฮะก็
เดี๋ยวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเดี๋ยว
เชื่อหรือยัง
แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเห็นพี่เปิ้ลของเราเจ็บๆอะไรแบบนี้จริงๆพี่เปิ้ลเนี่ยเวลามีอาการอะไรทีไรก็วิ่งมาหาคุณหมอทุกครั้งนะ
ใช่แต่หลังจากความเจ็บมันจะมันจะมันจะ
นี่
จะหายมันจะคลาย
คลายอ่ามันจะเบา
อืมมันต้องยอม
มันต้องยอม
อืม
ยอมฉันยอมเจ็บปวด
อืม
อืมแล้วลวด
ต้องต่อให้ไหม
อุ้
นี่นะครับก็มาถึงช่วงหลัง
ย
ในส่วนการ
หมอพี่เขาตัวนิดเดียวกดซะอื
อืมนั่นสิ
ม อืม
อย่าขายต้องยอม
อืม
อุ้ยไอหลังนะไม่เท่าไหร่หรอก เออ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 ที่คุณหมอบอกว่าฉันไม่สนใจฉันต้องไปอยู่คลินิก
<laughs> อ่า
คุณหมอคะ
แต่แล้วที่คลินิกคุณหมอน่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ
โอเค
ใช
อยู่ๆก็มีเสียงโอ๊ยเอ้ยอ้ายอะไรขึ้นมาแน่
่ โอ้คุณหมอเป็นห้องเก็บเสียงค่ะที่คลินิก
อ่ะ
ๆอ๋อ
ก็เดี๋ยวค่อยๆลุกขึ้นนั่งนะครับค่อย
อ่ะ
ไหวไหมคะพี่เปิ้ล
ไหวไหมครับ
ๆค่อยๆลุกขึ้นนั่งนะ
คุณชมัยพรของเรา
รู้สึกยังไงบ้างคะบอกกันสักนิดนึง
อ่า
เดี๋ยวนะคะ
ขอตั้งสติแป๊บหนึ่งใช่ไหมครับอ่ะยางเยิงหลุดหมดแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวคลายบ่าให้นะ
เป็นเป็นเป็นยังไงคะ
คลายเครียด
อ่ะมาช่วง
เป็นเป็นยังไงบ้าง
นะครับ
บ่า
อะบอกนิดนึงให้ให้คุณผู้ชมรู้ว่า
ให้เขาคลายก่อนไหมอ่ะ
มันมันมันเจ็บแค่ไหนไม่เป็นไรพูดได้ยังพูด
พูดได้พูดได้พูดได้
อืมโอเคได้
ได้อะ
เจ็บแล้ว เจ็บมาก
แต
ตร่งที่จุดอะเจ็บมากแต่ว่าเป็นคนเจ็บแล้วไม่ร้อง เห็นสีหน้าก็จะรู้แล้ว แต่ที่ที่สุดก็คือนั่นแหละคือไม่ไหวแล้วมันก็ อะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทุกครั้ง
แต่ว่าแต่ว่าคราวที่แล้วที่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 ให้คุณที่ให้คุณหมออ้นหมออ้นดูดูให้อะค่ะกด
ค่ะ
จะพูด เจ็บเจ็บเหมือนกันเลยอะแต่ว่าพอหลังจากนั้น
พอหลังจากรักษาไปแล้ว
รู้สึกดีโล่งแล้วก็เบาขึ้นเลยอ่ะ
ก็เลยต้องยอมเจ็บ
ต้องยอมเจ็บค่ะ
อื
อืม
ก็เลยบอกมันต้องยอมเจ็บนะคะ
ม
อืม
เพราะ
คือทำเบาที่สุดเลยนะครับเนี่ย
เจ็บนี้แลกมาคุ้มนะต้อง
จ้า
คุ้ม
ยอม
คือถ้าเจ็บแล้วมันหายอะคุณผู้ชมมันโอเค
คุ้ม ทำไปเถอะ มันโอเค
มันไม่เหมือนความรักที่เจ็บแล้วไม่หาย
อันนั้นมันฝังลึกอยู่ในเป็นปีนะ
อืม
ใช
อื่ม
เฮ้อ
ถ้าไม่มีใหม่มาดามนี่แย่เลยอ่ะ
ถ้ามันมีอะไรนะ
อืม
อ่ะเปล่าเปล่า
ไม่มีใหม่มาดาม นะอันนี้ก็นะครับเป็นเรื่อง
เอา โอเคนะ ไม่เกี่ยวกับความรักได้ไงเนี่ย
อืมไม่รู้เขาเหมือนกันนะคุณหมอ
เอาเราไม่ต่อละ
มันโย
คุณโพล่าไม่ต่อมุก
อืม
<laughs> ต่อไม่โทร
ระวังมุกจะเข้าตัวนะต่อเยอะๆอ่ะ
อ่า
โอเคนะครับ
<laughs>
<laughs> โอเคเบาขึ้นไหมคะเบาหวิวไหมคะ
ก็
อ่า
อ่ะ
เบาค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ
รู้สึกเบาอยู่
ตอนนี้กดใหม่ก็ไม่เจ็บแล้ว
ก็
เจ็บ
เจ็บ
เจ็บค่ะ
อ๋อโอเคเจ็บ
เจ็บเจ็บไม่แต่ยิ่งแบบว่าตรง
ไหนนะ ก็อยากรู้ต้องดูโกรธกันด้วยแค่อยากรู้
แล้วยิ่งแบบตรงที่เป็น
เท้าใช่ไหม
เท้าด้วยแล้วก็ตอกส้นใช่ไหมคะแล้วก็เมื่อกี้ที่อาจารย์อ้นตอกอย่างเงี้ย
จะเรียกหมอหรือจะเรียกอาจารย์
หมออ้น
อืม
<laughs> หมออ้น
ตอนนี้สติไม่ค่อยอยู่ฮะกำลัง
หมออ้น
เรียบเรียงเจ็บอยู่
เจ็บมาก
อ่าแต่
แต่เจ็บแต่ว่ามันเบาเบาแต่หลังจากเนี้ยอีกสักพรุ่งนี้ก็จะเหมือนเดิมละ
นะครับ
เหมือนเดิมก็จะ
อืม
เดินได้มันจะหายดี
หายดี
แล้วก็ฟังแบบนี้นะใครก็ตามคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะมารักษาคุณหมออ้นไม่ว่าจะเป็นรักษาในรายการของเรามาเป็นเคส
ค่ะ ใช่ รักษากับคุณหมออ้น
ครับรักษากับคุณหมออ้นครับแหมได้ทีเอาเลยนะได้รักษากับคุณหมออ้นนะครับหรือว่าจะมาร่วมเป็นเคสในรายการก็เบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วรวมถึง
ค่ะ
Facebook ด้วยนะครับเข้าไปดูได้คุณหมอเอาคลิปเอาคลิปอะไรมาลงกันไว้เต็มเลยฮะ
ใช
อืม
คลิปพี่เปิ้ลนี่เดี๋ยวโดนแน่นอน
่ คลิปหลุดเหรอ
คลิปหลุดคลิปหลุดเหรอ
คลิปการสาธิตการรักษา
อ่
อ๋อ
พวกคลิปคุณหมออ้นเอ้ยอะไรนะคลิปพี่เปิ้ลคลิปตุ๊กตาอะไรเงี้ยจะเยอะ
า
จะหลุดออกร่อนเลย
แน่นอน
อื
เนี่ยเออ
เออ
มคุณหมอเขา
นะครับก็
ก็
มีหมดอะ
ต้อง เขาบอกเพื่อนเพื่อน Facebook เขาบอกขอแชร์ได้ไหม
อืมแชร์ได้สิ
อ๋อต้องคุณโพล่าต้องอนุญาตนะขอแชร์ได้
แชร์ได้แชร์ได้
เก็บค่าอะไรได้ไหมคะ
ค่าแชร์ค่าแชร์
เมื่อวานเพิ่งมีเพิ่งมีแฟนคลับมามาโพสต์บอกว่าเนี่ยพรุ่งนี้จะดูรายการอยากให้คุณโพล่าเป็นแบบได้ไหมก็เลยบอกว่าต้องแจ้งไปทางโปรดิวเซอร์แล้วล่ะคุณโพล่ากำหนดไม่ได้
เป็นเท้า เออนะคะก็เป็น
เออ
นะฮะ
เรื่องของการรักษาค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าอยากได้เบอร์คุณหมออ้นโทรมาสอบถามที่
อือหือ
นี่ตอนตอนนี้อยากจะตอบ
สถานี
พี่ทับทิม
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
ยังไม่ได้รักษาออกรายการ
แค้นอะไรส่วนตัวหรือเปล่า
ป้า
มีอะไรในใจไหมคะ
เออเป็นไปได้
ไม่มีไม่มี
อ๋อเหรอเหรอ
เหมือนกัน นะครับอ่ะแน่นอนวันนี้ก็นะฮะได้สาธิตการรักษาน่าจะเห็นกันคร่าวๆแล้วนะยังไงต้องขอขอบคุณนะครับทั้งคุณหมออ้นนะครับแล้วก็พี่เปิ้ลของเราด้วยที่มาเป็นแบบให้เราในวันนี้คร
ค่ะ ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุ
ับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหมออ้นด้วยค่ะ
ณค่ะ อ่ะช่วงหน้าเดี๋ยวเรามามีเคล็ดลับดีๆ
ร้อยเคล็ดลับ
ร้อยเคล็ดลับวันนี้จะพาคุณผู้ชมทำอะไรนะคะสร้างสรรค์แน่นอนสักครู่ค่ะ
เพื่อนๆเรียกจอแบน มีความสุขที่ได้ช่วย
ไม่ผอมใครว่าสวยไม่ได้ ไม่เคยรู้สึกดีกับตัวเองเท่านี้มาก่อน
ฉันเคยสู้กับมะเร็ง
ทำในสิ่งที่อยากทำ
เราเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนในโลกถูกสร้างให้สวย
โตขึ้นหนูจะสวย
สวยที่สุดจากข้างใน วาโก้
บริษัทไทเกอร์ดิสทริบิวชั่นแอนด์โลจิสติกจำกัด เป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านการให้บริการคลังสินค้า ระบบครบวงจร ทั้งการให้เช่าคลังสินค้า การบริหารคลังสินค้า และการกระจายสินค้าทั่วประเทศ สนใจติดต่อได้ที่ บริษัทไทเกอร์ดิสทริบิวชั่นแอนด์โลจิสติกจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า